อ้าวคุณยายตื่นแต่เช้าเลยไปตลาดมาเหรอคะ
ใช่จ้า ต้องเตรียมทำกับข้าวมื้อใหญ่ไว้น่ะ
โหเป็นวันสำคัญสินะคะคุณยาย
จ้า เย็นนี้ลูกสาวยายจะมา
คุณยายมีลูกสาวด้วยเหรอครับทำไมไม่เคยเห็นเลย
แม็ก
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
แม่คะแกะขนมให้หนูหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ รักแม่จ้ะ แม่ก็รักหนูที่สุดในโลกเลยจ้า
ลูกจ๋าแม่ก็รักลูกนะ รักมากที่สุดเลย ลูกรู้ไหม
อ้าวคุณยายตื่นแต่เช้าเลยไปตลาดมาเหรอคะ
ใช่จ้า ต้องเตรียมทำกับข้าวมื้อใหญ่ไว้น่ะ
โหเป็นวันสำคัญสินะคะคุณยาย
จ้า เย็นนี้ลูกสาวยายจะมา
คุณยายมีลูกสาวด้วยเหรอครับทำไมไม่เคยเห็นเลย
แม็กงั้นขอตัวก่อนนะคะคุณยายเดี๋ยวรถติดค่ะ ไปไปลูกแม็กทีหลังอย่าพูดกับยายดาแบบนี้อีกนะ
ทำไมล่ะครับก็ไม่เคยเห็นจริงๆเนี่ยครับ
เฮ้ยแม็กจะว่าไงดีอะ
แต่ว่าไงครับ
รู้แล้วอย่าเอ็ดไปนะก็ลูกสาวคุณยายอะเขาหนีไปต่างประเทศหลายปีแล้วและที่สำคัญนะไม่เคยกลับมาหาคุณยายเลย
โธ่ผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะแม่ทำยังไงดีผมสงสารคุณยายจัง
เฮ้ย
อุ้ย โอ้ย โอ้ย กับข้าวที่ลูกชอบทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ลูกรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวแม่มาแล้ว อ้าวแม่น้องเองหรอกเหรอ
คุณยายคุณยายครับคุณยาย
ฮะอะไรนะ
ขนมครับผมเอาขนมมาฝาก
โอ้ยนี่มันของโปรดของลูกสาวยายนี่ขอบใจนะเดี๋ยวลูกสาวยายกลับมาต้องดีใจมากแน่ๆเลย อ๋อจริงสิเข้ามากันก่อนไหมยายทำกับข้าวไว้เยอะเลยจะได้แบ่งกันไปกิน
โหลาบปากจริงๆเลยค่ะนั้นหนูไม่เกรงใจแล้วนะ
จ้า นั่งก่อนนะเดี๋ยวยายไปตักแกงใส่ถุงให้
ค่ะคุณยาย
แม่ครับแม่ครับไม่มีวี่แววลูกสาวคุณยายจริงๆด้วยครับ
งั้นเอาอย่างนี้เราสองคนอยู่เป็นเพื่อนคุณยายกันเผื่อลูกสาวคุณยายจะกลับมาดีไหม
ดีครับ
แม่เปลี่ยนช่อง เอออันนี้ก็ดี แม็กคุณยายไปไหนอะลูก
เห็นคุณยายเดินไปหลังบ้านสักพักหนึ่งแล้วอะครับแม่
อ้าวเหรองั้นเราไปดูคุณยายกันไหม
ได้ครับ
ไปลูกไป
หลายปีแล้วนะลูก ที่เราไม่ได้เจอกัน แม่ไม่รู้ว่าลูกจะคิดถึงแม่หรือเปล่า แต่ไม่มีวันไหนเลยที่แม่ไม่คิดถึงลูกเลย วันนี้เป็นวันแม่อีกปีที่ลูกไม่มาหาแม่ แต่วันแม่ปีหน้าแม่ก็ไม่รู้ว่าแม่จะมีชีวิตรอลูกอยู่หรือเปล่า แม่คิดถึงลูกนะลูก
ลูกอะไรทิ้งแม่ได้ลงคอ น่าโมโหจริงๆ
กี่ปีแล้วนะที่คุณยายต้องทำอาหารรอลูกสาว หัวอกคนเป็นแม่ คงทรมานน่าดูเนาะ
ผมสงสารคุณยายจังเลยครับ
งั้นเอาอย่างนี้ เรามาเยี่ยมคุณยายบ่อยๆดีไหมลูก
ดีครับ
แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น